ดิวอริสราแบ่งเป็นสามประเด็นหลักๆ ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ประเด็นหนึ่งคือเรื่องของดิวอริสราเองคือการใช้เงินเกินตัวไลฟ์สไตล์ที่เวอร์วังอลังการมาก ดิวอริสราเคยมีแฟนเป็นนักการเมืองชื่อไผ่ลิก นะฮะ ลูกชายของเรืองวิทย์ลิกซึ่งผมรู้จักดี อดีตสสกำแพงเพชร ดิวก็เลิกจากไผ่ลิก แล้วไปอยู่กับ เบนซ์ไดมอนด์ เบนซ์ไดมอนด์นี่เป็นเจ้าของเว็บหมาเก๊าแปดแปดแปด ว่ากันว่าไผ่ลิกนั้นเป็นคนมีเงินแต่ไม่ได้ร่ำรวยถึงขนาดเจ้าของเว็บพนัน ไผ่ลิกก็จะซื้อข้าวของให้ดิว แต่ว่าอย่างมากถ้าเป็นกระเป๋าก็ยังระดับหลุยส์วูตอง คงไม่อยากจะซื้อประเภทชาแนลใบละ สามสี่ แสนบาทให้ และแวดวงของดิวนี่ก็อยู่ในแวดวงคนสีเทามาตลอดเลย ก็เลยอดทำให้คิดถึงไม่ได้ว่าไอ้ที่ดิวร้อนเงินเนี่ย มันร้อนเงินเพราะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจสีเทาหรือเปล่าไม่ทราบ เรื่องที่สองคือเรื่องคู่ครองคนไต้หวันหรือคุณเซบาสเตียนลี เซบาสเตียนลีนี่แซ่หลี ชื่อจีนชื่อหลี่เจิ้งหยิน สมรสกันและกัน คือเป็นคนทั้งคู่ที่มีอุปนิสัยไลฟ์สไตล์สอดคล้องกับดิวจริงๆเซบาสเตียนเป็นคนมีฐานะ คนไต้หวันที่มีบ้านชนชั้นกลางที่มีฐานะ จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งในไทเปมูลค่าห้าสิบล้าน เอ็น ที เป็นเรื่องปกติธรรมดา เมืองไทยก็มีเยอะ นะฮะ แต่คนไต้หวันเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการลงทุนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เซบาสเตียนจะมีบ้านพ่อแม่มีบ้านห้าสิบล้าน เอ็น ที เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เขาไม่ใช่อภิมหาเศรษฐี เหมือนอย่างที่ตัวเองอวดไลฟ์สไตล์ออกมา กรอบที่สามคือคนรอบตัวคนที่มาเกี่ยวพันคุณดิวอริสรา ไม่ว่าจะเป็นการให้ยืมของให้ยืมเงิน ซึ่งมันมีประเด็นน่าสนใจมากแต่ไม่เคยมีใครมาพูด ความร่ำรวยแบบเวอร์วังอลังการของคุณเมนี่หรือวาสนาอินทแสงที่ผมทราบมา ที่ผมทราบมามีสายใยเกี่ยวข้อง กับแก๊งปั่นหุ้นโม นะฮะ ตอนนี้เรื่องยังคาอยู่ที่ ดี เอส ไอ หุ้นมอนั้นถูกแขวนเอาไว้แล้ว แต่พวกนี้ปั่นหุ้นแล้วก็เอาเงินออกไปเป็นพันๆล้านบาท แล้วก็มีอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งเงินดอลลาร์ปลอม แก๊งเว็บพนันสีเทาต่างๆที่อยู่รายรอบตัวคุณดิว น่าสงสัย ว่าใช่หรือเปล่าว่าเป็นที่มาของคอนเทนต์ในการอวดร่ำอวดรวยของคุณดิว และที่น่าสนใจอย่างผมเห็นรูปคุณดิว ทนายคุณดิว เป็นทนายที่มายื่น คุณดิวเอานาฬิกามาคืน คุณนิติศักดิ์มีขวดทนายเอี้ยง เป็นนายเชามีขวด ผมรู้จักดีเคยมีคดีความอยู่ คุณนิติศักดิ์นั้นลึกๆแล้วก็คือทนายความของคุณแทนไทยณรงค์กูล อดีตเจ้าพ่อเว็บพนันวัยรุ่น เจ้าของ ชื่อแทนไทยป้ายแพง เรื่องเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการขุดเจาะให้ลึกกว่านี้หน่อย ซึ่งเมื่อผมและทีมงานได้มาแล้วจะรีบเอาเปิดเผยให้ฟังซึ่งพอพร้อมแล้ว แต่เนื่องจากข้อมูลมาเยอะมากไม่มีเวลามาพูดในรายการสนธิเล่าเรื่อง ท่านผู้ชมอย่าพลาด <coughs> ผมเอารูปของ รถโรลส์รอยกับ Lexus ที่คุณเมนี่โดยสารออกรายการโหนกระแสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่านผู้ชมครับลองดูนะฮะ รวยรวดเร็วมาก นี่คือโรลส์รอยนะฮะ รวดเร็วจริงๆนี่ Lexus ปรากฏว่าบริษัทต่างๆที่คุณเมเมจิ คุณเมนี่เนี่ย ลงทุนในเครือข่ายของเธอ ผมมาดูแล้วเนี่ย ไม่มีกำไร บริษัทไม่มีกำไรมากมาย ที่จะให้คุณเมนี่เนี่ยมา ลงทุนโรลส์รอยคันก็ห้าสี่สิบห้าสิบล้านบาท ซื้อเพชรโน่นนี่นั่น ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าคุณเมนี่เอาเงินเอาทองมาจากไหน ซึ่งผมจะวิสัชนาให้ฟัง ที่น่าสนใจอย่างคือว่าการที่คุณดิวอริสรามาใช้ทนายกิติศักดิ์ นิติศักดิ์ซึ่งไม่ผิด แต่เพิ่นเป็นทนายที่ เป็นตัวแทนของเจ้าของเว็บพนันหลายแห่ง ก็แสดงว่าอย่างน้อยที่สุดคุณอริสราหรือดิวก็ต้องรู้จักกับ ทนายสายนี้ นะฮะหรือว่า คนสายนี้สนิทคุณดิว ก็เลยแนะนำคุณนิติศักดิ์มา มีขวด นะฮะ ก็รอรับวันศุกร์นี้ ก็เอาเป็นว่าวันโจ๊กทนายสักอันดีไหม นะฮะ เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งนะผู้ชมครับ อายุประมาณใกล้ห้าสิบแล้ว แต่งงานเป็นครั้งที่สี่ นะซึ่งเป็นทนายความ คนที่สี่ วันคืนเข้าหอ เธอก็บอกทนายความว่า ที่รัก เบาๆหน่อยนะ ดิฉันเนี่ยยังบริสุทธิ์อยู่ ยังไม่สูญเสียพรหมจรรย์ไอ้นี่ก็ตกใจคุณมีผัวมาสามคนแล้ว คุณยังไม่สูญเสียพรหมจรรย์ได้ไง บอกมันมีที่มาที่ไป ผัวฉันคนแรกเนี่ย มันเป็นหมอฟัน มันเป็นห่วงมากเรื่องสุขภาพมันตรวจสอบทุกอย่าง ตรวจสอบอยู่นั่นน่ะไม่ทำสักที ฉันเลยเลิกไป คนที่สองเป็นวิศวะ ไอ้หมอนี่เป็นนักคิดนักค้น มันก็มองดูว่ามันจะคิดระบบอะไร ในการมีเซ็กส์กับผู้หญิง ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ มันก็คิดขึ้นมาอยู่นะ ไม่ทำสักที คนที่สามเป็นจิตแพทย์ พูดอยู่อย่างเดียวทั้งวันทั้งคืน เวลาขึ้นเตียงก็เอาแต่พูดเอาแต่พูด ฉันก็เลิกมันไป แล้วทำไมคุณต้องเอาผมซึ่งเป็นทนายมา เพราะฉันมั่นใจว่าถ้าทนายผัวเป็นทนายฉันโดนเอาแน่นอน จุกรูจุกรู
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่